สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ กัน คือวิวัฒนาการของสมาร์ทวอทช์จากที่เคยเป็นแค่gadget เท่ ๆ บนข้อมือเราเนี่ย ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นผู้พิทักษ์สุขภาพที่อาจจะรู้จักร่างกายเราดีกว่าตัวเราเองซะอีกนะครับ เอาละครับ เริ่มกันเลยสำหรับหลาย ๆ คนที่กำลังจะซื้อสมาร์ทวอทช์เรือนใหม่เนี่ยคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ จะเอารุ่นท็อปสายลุยอย่าง Ultra ทู หรือว่ารุ่นล่าสุดอย่าง Series สิบ ดี คือถ้าดูแค่สเปคเผิน ๆ เนี่ย การตัดสินใจก็อาจจะดูง่าย ๆ นะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นเยอะเลย แต่เรื่องที่เราจะคุยกันจริง ๆ วันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเลือกรุ่นไหนดีนะครับ แต่เป็นการมองไปข้างหน้าว่าเทคโนโลยีบนข้อมือของเราเนี่ยมันกำลังจะพาเราไปถึงจุดไหนกันแน่ เพราะว่าภารกิจของเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้มันกำลังจะเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลยล่ะครับ
โอเค ก่อนจะไปไกลถึงอนาคตเนี่ย เรามาปักหมุดกันที่ปัจจุบันก่อนดีกว่าว่าเทคโนโลยีณวันนี้มันไปถึงไหนแล้ว ในส่วนแรกนี้เรามาดูกันครับว่าสมาร์ทวอทช์รุ่นท็อปๆในตลาดตอนนี้เขาทำอะไรได้บ้าง
เรื่องแรกเลยที่คนส่วนใหญ่ใช้ตัดสินใจ ก็คือเรื่องแบตเตอรี่นี่แหละครับ Ultra High เนี่ยให้มาแบบเกือบ สอง วันเต็ม ๆ เลยนะ แถมเปิด จี พี เอส ได้ยาวๆ เกิน สิบสอง ชั่วโมง ในขณะที่ Series สิบ ก็จะอยู่ได้ประมาณวันหนึ่ง เปิด จี พี เอส ได้ราวๆ เจ็ด ชั่วโมง ซึ่งแน่นอนว่าความต่างตรงเนี้ยมันชัดเจนมากๆสำหรับคนที่เป็นสายกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่านักกีฬา
พอมาดูเรื่องความทนทานนะ โอ้โห อันนี้ต่างกันคนละเรื่องเลยครับ Ultra ทู นี่จัดเต็มมาเลยครับ ตัวเรือนเป็นไทเทเนียม จอ sapphire กันรอยขีดข่วน กันน้ำได้ลึกถึง ร้อย เมตร แถมยังผ่านมาตรฐานความทนทานระดับกองทัพด้วยนะ ส่วน Series สิบ ก็จะเป็นตัวเรือนอลูมิเนียมกับกระจก Ion X ซึ่งก็แน่นอนว่าเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันมากกว่า
ฮาร์ดแวร์ข้างนอกเนี่ยเราเห็นกันชัดๆเลยนะว่าต่างกัน แต่การเปลี่ยนแปลงที่มันสุดยอดจริงๆเนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างในต่างหากครับ
งั้นเรามาแงะดูข้างในกันดีกว่าว่าเทคโนโลยีเบื้องหลังการทำงานมันเป็นยังไง มาทำความรู้จักกับพวกเซ็นเซอร์แล้วก็ชิปที่กำลังจะเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการสุขภาพกันเลย
หัวใจสำคัญของมันเลยนะ คือสิ่งที่เรียกว่า พี พี จี หรือ Photoplethysmography ฟังดูยากใช่ไหมคะ แต่พูดง่ายๆเลยนะ มันคือเซ็นเซอร์ที่ใช้แสงสีเขียวนี่แหละครับส่องลงไปที่ข้อมือของเราเพื่อวัดการเปลี่ยนแปลงของปริมาณเลือด ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะสำหรับการวัดค่าต่างๆ ที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด
แต่เจ้า พี พี จี เนี่ยมันไม่ได้ทำงานตัวเดียวนะครับ มันทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์อีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็น อี ซี จี ที่ใช้วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ บี ไอ เอ ที่เอาไว้วิเคราะห์องค์ประกอบของร่างกาย แล้วก็ accelerometer ที่คอยจับการเคลื่อนไหวของข้อมือ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้จะถูกส่งไปประมวลผลด้วยชิป เอส สิบ ที่ทรงพลังมาก ๆ เพื่อสร้างเป็นภาพรวมสุขภาพที่ละเอียดแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย แล้วไอ้เทคโนโลยีทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันเอาไปทำอะไรได้บ้าง มันแก้ปัญหาสุขภาพจริง ๆ ได้ยังไง นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนเลย จุดที่ Smart Watch มันขยับจากการเป็นแค่อุปกรณ์นับก้าวไปสู่การเป็นผู้ช่วยเตือนภัยด้านสุขภาพแบบเชิงรุก ลองดูปัญหานี้สิครับ ภาวะหยุดหายใจตอนนอน ทั่วโลกเนี่ยมีคนเป็นมากกว่าพันล้านคน แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเป็น เพราะมันเกิดขึ้นตอนที่เราหลับอยู่ไงครับ เราเลยไม่รู้ตัว และนี่คือความเจ๋งของมันครับ ฟีเจอร์ใหม่ของ Apple เนี่ยเขาไม่ได้ใช้วิธีวัดออกซิเจนในเลือดตรงๆนะ แต่ใช้ accelerometer หรือมาตราความเร่งมาจับการเคลื่อนไหวเล็กๆของข้อมือแทน ซึ่งการเคลื่อนไหวนี้มันสัมพันธ์กับการหยุดหายใจของเราตอนนอน คือมันฉลาดมาก เป็นวิธีที่เราคาดไม่ถึงเลย แต่กลับได้ผลดี ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ นอกจากเรื่องนอนแล้วเนี่ย Apple ยังมีฟีเจอร์แจ้งเตือนภาวะความดันโลหิตสูงด้วย ซึ่งฟีเจอร์นี้ได้รับการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ แล้วด้วยนะ อันนี้ถือเป็นเหมือนจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการเลย การที่ได้ เอฟ ดี เอ approve นี่มันเรื่องใหญ่มากนะครับ มันเหมือนเป็นการยกระดับจาก gadget ไปเป็นอุปกรณ์การแพทย์เลยทีเดียว และความท้าทายด่านต่อไปที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากๆก็คือ โรคเบาหวานครับ ตัวเลขคาดการณ์คือภายในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีผู้ป่วยเบาหวานมากกว่า ห้าร้อย แปดสิบเก้า ล้านคนทั่วโลก มันเยอะมากนะครับ และตัวเลขมหาศาลนี้แหละที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีครั้งสำคัญที่สุด ความหวังก็มาจากงานวิจัยอย่าง Sweet Deep นี่แหละครับ เขาบอกว่าถ้าสรุปง่ายๆเลยนะ คือเขาบอกว่าเราสามารถตรวจจับเบาหวานชนิดที่ สอง ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วด้วยอุปกรณ์สวมใส่แบบนี้แหละ และที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องเจาะเลือดครับ นี่คืออนาคตของการคัดกรองเบาหวานเลย แล้วทั้งหมดนี้มันกำลังพาเราไปไหนกันแน่ เอาล่ะ เรามาส่องอนาคตบนข้อมือของเรากันดีกว่าครับ ว่าในปี สองพันยี่สิบหก และปีต่อๆไป เราจะได้เห็นอะไรกันบ้าง ดูไทม์ไลน์นี่สิครับ มันไปเร็วมากนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่งจะมีแจ้งเตือนความดันที่ เอฟ ดี เอ รับรอง แป๊บเดียวปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีข่าวลือเรื่องดีไซน์ใหม่ที่บางลง มีสายแบบแม่เหล็ก พอปี สองพันยี่สิบหก การเชื่อมต่อ ห้าจี กับดาวเทียมก็จะกลายเป็นเรื่องปกติ และเป้าหมายต่อไปที่ทุกคนรอคอยก็คือการคัดกรองเบาหวานด้วย เอ ไอ โดยที่ไม่ต้องเจาะเลือด ถ้าให้เจาะจงลงไปอีกนะ สิ่งที่เราน่าจะได้เห็นในรุ่นถัดๆไปก็อย่างเช่นแบต Ultra สาม ที่อาจจะอยู่ได้เกือบ สาม วันเต็มๆเลย การสื่อสารนอกพื้นที่สัญญาณผ่านดาวเทียม หรือการมี เอ ไอ เป็นเหมือนเทรนเนอร์ส่วนตัว คอยให้กำลังใจตอนเราออกกำลังกาย แล้วก็ดีไซน์ที่บางลง ใส่สบายขึ้น เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราลองมามองภาพใหญ่กันดีกว่า ว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้มันมีความหมายว่ายังไง แล้วมันส่งผลกระทบต่อเทคโนโลยีในชีวิตเรายังไงบ้าง นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ภารกิจของ Smart Watch มันเปลี่ยนไปแล้ว จากที่เมื่อก่อนเป็นแค่อุปกรณ์นับก้าว ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยตรวจจับภาวะร้ายแรงที่อาจเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยก็ได้ เราจะเห็นเลยว่ามันเปลี่ยนไปทุกมิติเลยจริงๆ จากเมื่อก่อนที่เป็นแค่ตัวแจ้งเตือนกับตัวติดตามฟิตเนส ตอนนี้กลายเป็นเครื่องเฝ้าระวังสุขภาพเชิงรุก จากข้อมูลแค่ก้าวเดิน อัตราการเต้นหัวใจ แคลอรี่ ตอนนี้กลายเป็นข้อมูลทางการแพทย์ลึกๆ อย่าง อี ซี จี หรือแนวโน้มความดันโลหิต มันคือการเปลี่ยนจากแค่ความสะดวกสบาย ไปสู่ข้อมูลเชิงลึกด้านสุขภาพที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าดูจากแผนภูมินี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่าบทบาทของมันกำลังเปลี่ยนไป สัดส่วนของฟีเจอร์ด้านการแพทย์ การเฝ้าระวังโรคเนี่ย มันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนแซงหน้าฟังก์ชันเดิมๆ อย่างเรื่องความสะดวกสบาย หรือการติดตามฟิตเนสไปแล้ว เพราะฉะนั้นนี่มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดอุปกรณ์ธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือการอัปเกรดความตระหนักรู้เรื่องสุขภาพของเราทุกคนครั้งใหญ่เลย สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ในวันที่นาฬิกาบนข้อมือเราเนี่ย มันอาจจะรู้จักร่างกายของเราดีกว่าตัวเราเองซะอีก คำถามก็คือใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของข้อมูลพวกนี้ แล้วความรู้ที่ทรงพลังขนาดนี้ มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบอะไรบ้าง